ขนตาปลอมอันเนี้ยไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องเขียนอายไลเนอร์แม่เหล็กได้บอไม่ได้ สวยมาก เฮ้ยมันติดจริงๆขนมันมี อุ้ย มันหลุดออกมา สีสวยมากใช้คู่กันแท็กเลนส์อันนี้จะเป็น Olens ค่ะแกะกล่องลองเลย EP นี้คือฉุกเฉินมาก ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายวิดีโอ แต่พอแกะกล่องแล้วมีความรู้สึกว่ามันต้องแกะกล่องลองเลยอะ่ะ ก็เลยเกิดเป็นวิดีโอนี้กับพื้นหลังอันรกๆของแกม เพราะว่าแกมกำลังจะย้ายคอนโดนะคะเราจะย้ายคอนโดวันที่ 30 ธันวา หลังจาก 30 ธันวาเราจะอยู่กันที่คอนโดใหม่แล้ว แต่ว่าวันนี้เรามาพูดถึงคุณน้องคนนี้ที่กำลังเป็นไวรัลหนักมากใน TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ก็คือขนตาปลอมแม่เหล็กของ WOSADO ซึ่งเป็นแบรนด์จีนนะทุกคน เขาบอกว่าขนตาปลอมอันเนี้ยเราสามารถติดได้โดยที่ไม่ต้องใช้กาว แล้วก็ไม่ต้องเขียนอายไลเนอร์แม่เหล็กเฮ้ยมันก็ต้องเอามารีวิวในแกะกล่องลองเลยแล้วป้าจะมาลองแล้วก็จะมา fail fail ไปพร้อมๆกันนะคะ นอกจากคุณน้องคนนี้นะคะ เขาให้อันนี้แกมาด้วย อันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะถามว่ามันคืออะไร มันคือ tattoo ขนตา คือไม่ต้องเขียนแล้วว่าติด tattoo เป็นขนตาได้เลย แล้วก็ 2 อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว eyelash cleanser น่าจะเอาไว้ทำความสะอาดขนตา แล้วก็ eyelash fixer นะคะ ด้วยความที่ว่าคุณน้องคนนี้น่าจะเป็นขนตาที่สามารถ reuse ได้ เขาก็จะให้ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวเพื่อที่จะทำความสะอาดขนตามานะคะ อันนี้ก็ถือว่าราคาสูงประมาณหนึ่งก็ประมาณ 700ถึง900 บาทแม้เดี๋ยวไงแกมทิ้งพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ เปิดออกมานะคะ เราจะเจอกับ packaging หน้าตาแบบนี้เลยว่า packaging อ่ะไม่บงเลยคือดีงามมากๆนะคะ เขาจะให้เป็นตัวที่หนีบขนตามาให้นะคะ เคสอันนี้มีน้ำหนัก แล้วก็เปิดออกมานะคะ เราก็จะเจอกับกระจกนะคะ แล้วก็มีขนตาอันนี้มาให้จำไม่ได้ว่าสั่งเบอร์อะไรมาแต่แกมขึ้นเบอร์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ฐานขนตานะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งแกมมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะทำมาแบบความยาวแบบพอดีตาแกมแล้วนะ เปิดออกมาเนี่ยจะเจอขนตาปลอมสำหรับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ แกมจะหยิบด้านซ้ายออกมาก่อน หยิบด้านซ้ายออกมาแล้วนะคะ เราต้องเอาขนตาเนี่ยมาแยกกันนะแล้วก็ติดไปให้ตรงฐานแบบนี้นะคะ โดยที่เอาขนตาเนี่ยเข้าข้างใน ก็เพื่อนๆเห็นป่าว่ามันจะมีฐานอยู่นะคะ เราต้องเอาขนตาเนี่ย เข้า ด้านใน เพื่อนๆเห็นไหมเอาขนตาเข้าด้านในเช่นเดียวกันกับด้านล่างนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราจะมาลองกันเลยกับตาด้านซ้ายของแกม อันนี้มีมัสคาร่าสีน้ำตาลอยู่แต่ว่ามีความรู้สึกว่าปกติถ้าติดขนตาแกมก็จะยังปัดมัสคาร่าอยู่ดีนะ แอบกลัวๆนิดนึงนะคะ มา หนึ่ง สอง คนบอกเลยว่าไม่แย่ ไม่แย่แต่แค่แกแบบแอบกลัวนิดนึงว่ามันจะดูดแบบมันจะเจ็บไหมนะคะ แต่ว่ามันต้องเข้าไปแบบข้างในลึกๆหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงขอลองอีกหนึ่งรอบ มันแอบยากนิดนึงตรงที่ว่ากลัวทิ่มตาแค่นั้นเลย วางข้างล่างก่อนนะคะ เสร็จแล้ว นี่ สวยมาก แล้วก็ ง่ายมาก นี่พูดจริงสำหรับแกมคือง่ายมาก ครั้งที่สองก็คือทำได้แล้วนะคะ แล้วแกมจะให้ทุกคนดู สำหรับแกมแกมถือว่าแบบ ปังมาก เรามาลองอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้นี้ใช่ไหมแกมลองมองข้างล่างแล้วแกมก็ลองทำดู แต่แกมมีความรู้สึกว่ามันแอบยากๆสำหรับด้านขวานะคะ ที่แกมจะทำนะคะ แกมจะเอาข้างบนเนี่ยวางไปแบบนี้นะ แล้วก็กดเพื่อนเห็นปะก็กดเนาะเขาขึ้น เสร็จแล้วเราจะตึกข้างล่างลง ได้บอไม่ได้ ดูแหละทำไมไม่ติด เมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ผิดอัน คืออันที่เป็นข้างบนมันจะมีสีฟ้าอยู่ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆซื้อมาเพื่อนๆจะเห็นเอง คือมันจะมีบอกสีฟ้าสีขาวสำหรับข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ย มันต้องอยู่ให้ถูกที่นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันใหม่ เราจะวางข้างบนใช่ปะ แล้วเราก็จะกดนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ ติดบอ ติด สวยมาก เอาไปเลย10เต็ม10 <laughs> เอาไปเลย10เต็ม10แก แกมามีความรู้สึกว่า โอเค ปกติอะแกก็สามารถติดขนตาได้ง่ายนะ แต่ว่าอันเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเหมือนเขาตัดขนาดขนตามาให้พอดีตาเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะติดทีเราไม่ต้องมานั่งตัดขนตา แล้วก็ไม่ต้องมานั่งทากาวนะคะ แล้วบางทีสำหรับบางคนที่เป็นมือใหม่มากๆ ทากาวแล้วมันแบบเข้าใจป่ะมันต้องเป็นจังหวะนิดนึงในการติดขนตา แกว่าอันเนี้ยก็คือช่วยมากๆในการที่สำหรับคนมือใหม่ แล้วก็อาจจะติดขนตาไม่ค่อยเป็น หรือว่าใช้กาวติดขนตาไม่ค่อยเก่งอะไรประมาณนี้นะคะ เลิศมากสำหรับแกมก็คือเฮ้ยเนี่ยแกมใส่หน้าให้ทุกคนดู เฮ้ยมันติดจริงๆ โอ้แล้วมันสวยมากทุกคนมันสวยมากนี่ สุดๆ แล้วก็ไหนๆนะคะ เขาให้คุณน้องคนนี้เรามาแล้วนะคะ ตัวที่เป็น tattoo อันนี้นะคะ <laughs> เราจะมาลอง tattoo ไปพร้อมๆค่ะทุกคน อ่ะนี่นะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คืออันนี้มันต้องทำก่อนแต่งหน้าหรือว่าทำหลังแต่งหน้า น้ำโดนเมคอัพทีมันก็น่าจะ หลุดหรือเปล่า โอเคทุกคนมันมี อุ้ย มันหลุดออกมา <laughs> ไม่เห็นปะ แต่มันต้องขึ้นไปอีกเนาะ มันพลาดแล้วอะมันพลาดแล้วมันทำยังไงต่ออะมันพลาดแล้วมันก็คือต้องไปให้สุด <laughs> มาอีกข้างหนึ่งทุกคน อีกข้างหนึ่งโอเคทุกคนพร้อมยัง เย้ น่ากลัวมาก คิดว่าตัวสติกเกอร์ tattoo เนี่ยไม่รอดเพราะว่ามันเพื่อนๆเห็นว่ามันเริ่มแบบเพเยอเพเยอขึ้นมาแล้วนะคะ เออ tattoo ไม่รอด แต่อะไร แต่ขนตารอด ขนตาไปเลย10เต็ม10เพื่อนๆลองฝึกมือกับอันนี้ได้ คือสำหรับแกมอะที่แบบแต่งหน้าบ่อยๆอะแกมว่าอันเนี้ยใช้ง่ายมากเลิศมาก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แกมจะไปอีเวนต์นะคะ แกมก็จะใช้น้องไปงานอีเวนต์เลย ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวให้ผ่านอันนี้คือสุดๆ ดีงามมากๆนะคะ ลองดูได้ ก่อนจากไปทุกคนวันนี้ผิวแกมอยู่มา10กว่าชั่วโมงสวยไหม สวยมากเลยนะคะ ใช้แป้งเนียนตัวเดียวของแก้มบุ๋มนะคะผิวสวยมากเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็แก้มแกมปากแกมวันนี้นะคะ ใช้ตัวBitch with Brain นะคะ ของก้อย Nutty Dream เบอร์ 04 สวยมากใช้คู่กันก็ได้เป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่ง Contact Lens อันนี้จะเป็น Olens Ending สีเทาที่ลิซ่าใส่พิกัดอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนกัน เปิดดูได้เลยนะจ๊ะ หวังว่าแกะกล่องลองเลย EP นี้เพื่อนๆจะสนุกสนานแล้วก็ลุ้นๆไปพร้อมๆกัน ถ้าใครอยากให้แกมรีวิวอะไรคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอดนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องเราแกมด้วย วันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้แกมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ